เนติบัณฑิตสมัยที่ 63 ข้อ 2 ขาแพ่ง มาตราที่เกี่ยวข้องมาตรา 374 สัญญาเพื่อประโยชน์บุคคลภายนอก มาตรา 374 ถ้าคู่สัญญาฝ่ายหนึ่งทำสัญญาตกลง จะชำระหนี้แก่บุคคลภายนอกไซร้ท่านว่าบุคคลภายนอกมีสิทธิ์จะเรียกชำระหนี้จากลูกหนี้ได้โดย ลูกหนี้โดยตรงได้ วรรคสองในกรณีดังกล่าวมาใน วรรคต้นนั้น สิทธิของบุคคลภายนอกย่อมเกิด มีขึ้น ตั้งแต่เวลาที่แสดงเจตนาแก่ลูกหนี้ว่าจะถือเอาประโยชน์จากสัญญานั้น ข้อนี้จากโจทก์ นายคิดขายที่ดินให้นายหมาย และนายใจ ในที่ดินที่นายใจมีข้อตกลงว่าให้นายหมายใช้ได้ด้วย ธงคำตอบแม้ขณะทำสัญญาจะซื้อจะขาย นายใจ ยอมรับ กับนายคิดว่าจะปฏิบัติตามข้อตกลงที่จะให้นายหมายใช้ถนนผ่านที่ดินของตนออกไปสู่ทางสาธารณะอันเป็นข้อตกลง ว่าจะชำระหนี้แก่บุคคลภายนอกอันเป็นข้อตกลงว่าจะ ชำระหนี้แก่บุคคลภายนอก ซึ่งบังคับกันได้ตามใน ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 374 วรรคหนึ่งก็ตามแต่นายหมายก็ยังมิได้แสดงเจตนาแก่นายใจซึ่งเป็นลูกหนี้ว่าจะถือเอาประโยชน์ตามข้อตกลง อันทำให้เกิดสิทธิแก่นายหมายตามมาตรา 374 วรรคสองดังนั้น ก่อนหน้านั้นนายคิดกับนายใจซึ่งเป็นคู่ความย่อมเปลี่ยนแปลงหรือระงับสิทธินั้นได้ การที่นายคิด ขอค่าที่ดินเพิ่มแล้วแจ้งแก่นายใจว่าไม่ต้องปฏิบัติตามข้อตกลงอีกต่อไปโดยนายใจก็ตกลงด้วย ถือว่าเป็นการตกลงระงับสิทธิตามข้อตกลงนั้นแล้วนายใจ ไม่มีหนี้ที่จะต้องให้นายหมายใช้ถนนผ่านที่ดิน ของตนอีกต่อไป